ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Garage Hub แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ที่คุณจะได้พบกับการรีวิวรถใหม่ล่าสุดแบบจัดเต็ม วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัส Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก รถยนต์ระดับหรูที่เต็มไปด้วยความสง่างาม เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นใครที่หลงใหลในความหรูหราระดับตำนาน ต้องไม่พลาดกับรีวิวครั้งนี้ Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์แห่งความหรูหราด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายเรียบหรูพร้อมความละเอียดประณีตทุกจุด ตัวถังภายนอกถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันใช้วัสดุคุณภาพสูงและผ่านกระบวนการผลิตที่เข้มงวด เสริมด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า เลดดีไซน์เฉพาะที่ให้แสงสว่างอย่างชัดเจนในทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และเส้นสายโฉบเฉี่ยวทำให้รถดูสง่างามและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก เปรียบเสมือนห้องรับรองสุดหรูทุกพื้นที่ถูกตกแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ไม้จริงที่คัดสรรอย่างดีและวัสดุระดับพรีเมียมเบาะนั่งถูกออกแบบเพื่อความสบายสูงสุด รองรับสรีระได้อย่างลงตัวระบบปรับอากาศอัจฉริยะทำงานอย่างเนียบและแม่นยำ ให้ความเย็นสบายทั่วห้องโดยสาร เสริมด้วยไฟตกแต่ง ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เพิ่มบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลาย ด้านเทคโนโลยี Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก มาพร้อมจอแสดงผลกลางแบบ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่รองรับระบบสัมผัสที่รวดเร็วและแม่นยำ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงที่พัฒนาขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงให้ความคมชัดและดื่มด่ำเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริง ระบบนำทางอัจฉริยะเชื่อมต่อออนไลน์เพื่ออัปเดตเส้นทางแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ทำงานอย่างแม่นยำและสะดวกสบาย ในด้านสมรรถนะ Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ทรงพลังที่เงียบและนุ่มนวลตามสไตล์ Rolls-Royce พร้อมระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาเพื่อการขับขี่ที่มั่นคงและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทางไกลหรือในเมือง ระบบการสะเทือนอัจฉริยะทำงานอย่างนุ่มนวล ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนสัมผัสถึงความสบายสูงสุด การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำ ให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว ด้านความปลอดภัย Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเสริมด้วยเรดาร์ตรวจจับระยะใกล้ไกล เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในเมืองที่จราจรหนาแน่นหรือทางไกลที่ต้องการความมั่นคงสูง Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ สะท้อนถึงรสนิยมและความสำเร็จของผู้ครอบครอง แต่ละคันสามารถปรับแต่งตามความต้องการของลูกค้า ตั้งแต่สีตัวถังเฉพาะไปจนถึงวัสดุภายในที่เลือกเองได้ เพื่อให้กลายเป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ท้ายที่สุดแล้ว Rolls-Royce สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราเหนือระดับ เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่มั่นใจและความปลอดภัยที่สมบูรณ์แบบเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่ารถยนต์ทั่วไป แต่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้น หากคุณชื่นชอบรีวิวรถหรูรถใหม่และอยากติดตามข่าวสารยานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตาม Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อสนับสนุนช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปครับ